งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึก
คุณครูพนิดา บัวบาน
ดีที่ได้เกิดมา
ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาปริญญาตรี
สวมเครื่องแบบสม
ครุศาสตรบัณฑิต
ญาข้าราชก
สังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูจันทร์เกษม
และได้ทำ
ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต
หน้าที่สำคัญ
สาขาวิชาการบริหารการศึกษา
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
แห่งไท
บรรจุเข้ารับราชการ
ย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนรัตนวิทยาคม
เหมือนคำสัตย์ สัญ ญาที่ มอบเอาไว้
วันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2543 ระยะเวลารับราชการ
ด้วยหลักการเลิศ หลักธรรมคำใจ
36 ปี 1 เดือน 18 วัน
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
คุณครูรัตนา
สวมเครื่องแบบสม
สิทธิกุล ครูชำนาญการพิเศษ
ญาข้าราชกา
วุฒิการศึกษาปริญญาตรี
และได้ทำภา
วิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์
หน้าที่สำคัญ
บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
พุทธศักราช 2525
แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ระยะเวลารับราชการ รวม 39 ปี 7 เดือน 3 วัน
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง